ความสงบของธรรมชาติ ที่ซ่อนตัวอยู่ในอ้อมกอดของต้นไม้ และสายน้ำที่มันกำลังกำลังพลิ้วไหวผ่านลำธารที่ซ่อนตัวอยู่ในในผืนป่ารอบๆกระท่อมเล็กๆชานเมืองแห่งนี้เป็นความรู้สึกที่ทำให้ผมรู้สึกกับชีวิตอย่างแท้จริง มันเป็นการโค้ชตัวเอง เพื่อที่จะตั้งรหัสของความสำเร็จ เพื่อจะรู้สึกกับชีวิตที่เรารู้ว่าเราสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ได้ มันคือกระบวนการของการวาร์ปโค้ชเพื่อตั้งรหัสของชีวิตและความสำเร็จ ที่เราเป็นผู้ลิขิตชีวิตของเราด้วยตัวเองอย่างแท้จริง เริ่มต้นที่ชีวิตของเรา จะใช้มันให้คุ้มค่าที่สุดทุกลมหายใจ เริ่มต้นด้วยความรู้สึกที่เรารู้ว่าเรากำลังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ด้วยความตื่นเต้นและท้าทาย ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุดทุกๆลมหายใจนะครับ เพื่อเราจะได้มีเวลาที่จะจดจำและเขียนตำนานของชีวิตที่สวยงามให้กับตัวเอง ตั้งแต่วินาทีนี้และตลอดไป